เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota วีออส นะครับปี สองพันห้า ขายกันถูกๆที่ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง เครื่องดีเกียร์ดีครับขายถูกกว่าหน้าเต็นท์ ภายในยังสวย พร้อมเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วยกระจกไฟฟ้าภายนอกก็เดิมบางตามนี้เลย เดิมๆบางๆครับ เกียร์ดีแอร์เย็นเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ แม็กโตโยต้ารถโดยรวมแล้วเดิมๆทั้งคันนะครับ เจ้าของดูแลไว้เป็นอย่างดีท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยมีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ คันนี้อยู่แถวโคราชครับแถวตลาดเซฟวันเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย สามารถติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สวยเดิมทั้งภายนอกภายในครับ มีไม่เดิมแค่พวงมาลัยเท่านั้นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ